ดีไซน์
อะไร
ดีไซน์แม่เจอลูกนก
เฮ้ย
เนี่ย ดูดิ เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ย
แล้วมันตายยังอ่ะ
ยังมันยังไม่ตายเมื่อกี้ให้แม่เห็นมันลืมตาอยู่ เฮ้ย
มันคลอดเหรอมันเพิ่งคลอดเหรอ
ไม่น่าใช่นะมันก็ตัวโตแล้วนะแต่ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียวมันอะ ฮะ เมื่อกี้แม่ลงมาจะมารดน้ำต้นไม้ไงแล้วก็แบบ แม่ก็เห็นนี่ตัวอะไรดำสีดำๆมันเดินอยู่ข้างๆถังตรงนี้เนาะแม่ก็เลยมาดูเนี่ยดูดิ เนี่ยตัวเล็กกระจิ๊ดลิดเดียวนะคะทุกคนดูดิ เห็นไหม
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย แล้วทำไมมันมาอยู่ตัวเดียวมันไม่รู้แล้วแม่พ่อแม่มันมีไหนก็ไม่รู้อ่ะ ดีนะที่ หมาเราไม่เห็นนะเนาะปาร์ตี้กับโปเต้โปเต้มาแล้วโปเต้อย่าทำนะโปเต้ ดูมันไม่เห็นมันไม่เห็นดูตาม <laughs> เฮ้ย เอาไงดีอะดีไซน์ เอาไงดี เอาแม่ว่าเอาเขาไปอยู่บนบ้านไหม แต่ว่าเอาผ้าหนูนะแม่ผ้ามาเมื่อกี้แม่วิ่งไปผ้ามาหนูเอาผ้ารองมือก่อนแล้วก็ค่อยๆจับเบาๆลูก เอาไปไว้บนบ้านดีกว่าอาจจะเป็นตัวที่อยู่บนรังนั่นหรือเปล่าหน้าบ้านเรา <laughs> เจ็บแผล อ๋อเจ็บหัวเข่าก็เจ็บค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่งลง หัวเข่าเป็นแผล ได้ไหมจับเบาๆค่อยๆจับเขาเบาๆอ่ะเดี๋ยวเราไปไว้หน้าบ้านดีกว่าหน้าบ้านเรามี รังนกอยู่นะมีนกมาอาศัยตรงหน้าบ้านเรานะหลายคอกแล้วเนาะ เราก็ปล่อยให้อยู่เราก็ไม่ได้ไล่นะ
ไม่เป็น
อาจจะเป็นของคอกนั้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน หรือว่ามันเจ็บมันเป็นอะไรไม่รู้นะ
เบาๆ
เนี่ยมันทำไมมาอยู่ตัวเดียวอ่ะ ลูกจับดีๆสองมือนะ ฮะ มันทำไมมาอยู่ตัวเดียวมันพ่อแม่มันมีไหนเนี่ย
ไปเข้าบ้านกัน
ไปถือดีๆให้หล่นนะลูกไป
มันดิ้น
ก็จับดีๆจับดีๆ ไปเดี๋ยวเราไป ทางนี้ไปทางนี้
โปเต้
ไปทางหน้าบ้านไปทางหน้าบ้านไปเดี๋ยวไปดูรังลูกไม่ไปทางหน้าบ้านดีไปดูรังที่อยู่หน้าบ้านเราอ่ะไม่รู้ว่าเป็นของคอกนั้นหรือเปล่าไป
แต่
อ่ะไปดูสิเมื่อกี้ที่เราเจอนะอยู่ด้านข้างบ้านเรานะคะทุกคน ไปดูดิไปดูนี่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 มีคอกหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะหนูถือไว้หนูถือลูกนกไว้ดีๆนะ ไหนไหน วันนี้ไงนี่แม่มันอยู่เนี่ยแม่มันอยู่เนี่ยยังแต่ไม่รู้ว่าของคอกนี้ไหม นี่แล้วก็มีตรงคอกตรงนี้อีกคอกหนึ่งลูกมาดูดิ ไม่มีอยู่แล้วเหรอตรงเนี้ย เนี่ยตรงมุมนี่อีก พ่อว่าตรงนี้ไม่มีแล้วดีไซน์ฮะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ ค่อยๆวางกลางๆลูก วางตรงกลางๆเดี๋ยวมันจะกิ้งตกของข้องไหนอะ
ลืมตาแล้ว
ใช่มันลืมตาได้อยู่มันยังไม่ตายนะ แต่อุ๊ยแม่งงว่า ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นได้ตัวเดียวมันอะ โอ้ยหรือว่ามันบินได้แล้วเผอิญมันแบบมันเจ็บมันบินแล้วมันเจ็บมันเลยมันตกลงมาหรือเปล่าก็เลยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
หรือว่าหลง
ไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะมันเหมือนมันเจ็บขาไหมแม่ว่า แม่เหมือนมันเจ็บขาเนาะ
<laughs> ดีจักรจีอย่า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  อย่าทำคอยอย่าทำใคร
หาอะไรมาให้มันอยู่เดียตะกร้าดีกว่าเดี๋ยวแม่ไปหาก่อนเขาจะบินเหรอแม่ว่าเหมือนเขาดูเหมือนเขาเจ็บขาด้วยดิหนูลองเอามือออกขาข้างหนึ่งโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นเห็นไหมคือแบบ เหมือนเสียการทรงตัวยังไงไม่รู้อ่ะโอ้ยโอ้ยเหมือนกระเพกกระเพกเหมือนยังไงไม่รู้อะเนาะ เอามา ไหน
แม่มีบลูเบอร์รี่นะ
ไม่ใช่นกเกิดใหม่แล้วนะ เขาไม่ใช่นก
มีอันนี้อยู่นะ
มาแม่มาให้เขากินเขาไม่ใช่นกเกิดใหม่แล้วนะดีไซน์แต่แบบ เขาโตแล้วนะโตพอสมควรแล้วเนี่ย แต่น่าอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า อ่ะนี่แม่เอาอะไรนะมัลเบอรี่นะคะกับองุ่นนะมาให้ด้วยนะเผื่อว่าเขาจะกิน
แม่ สงสัยแม่เขาตายเลยลูกเปล่าทำไมเงียบ
ไม่ เขาอาจจะได้ยินเสียงลูกเขาหรือว่าอะไรยังไงเราก็ไม่รู้คือถ้าเป็นลูกเขาจริงเดี๋ยวคืนนี้เขามารับลูกเขาคงมารับลูกเขาไปอ่ะ นี่ไงเขาร้องเรียกหาแม่เขาแล้วเห็นปะ เนี่ย หลับตาเห็นไหมเขาหลับตาเนาะเขาไม่ยอมลืมตาเนาะ
จี๊บ
น่าจะเจ็บอ่ะแม่ว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
จี๊บ
อย่างน้อยอยู่บนนี่ก็ปลอดภัยกว่า อยู่ ข้างบ้านแหละเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบ้านตรงนั้นอะถ้าเกิดปาร์ตี้โปเต้ไปเจออะบางทีมันแบบอาจจะกัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงอาจจะกัดเล่นอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ต้องปิดลูกไม่ต้องปิดเดี๋ยวเผื่อแม่เขามารับลูก เดี๋ยวเราเอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ เผื่อมันออกมาเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวไว้ข้างล่างไว้กับพื้นก็ได้เนาะ อ่ะโอเค นี่แม่ก็ไปเจอลูกนกมานะคะทุกคนรีบมาเรียกดีไซน์แล้วก็รีบเอากล้องไปถ่ายใหญ่เลยนะงงว่าไม่รู้มันมาจากไหนนะไปเจอมันอยู่ข้างบ้านนะดีไซน์วางไว้นี่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเผื่อแม่เข้ามารับวางไว้นี่ลูกข้างล่างข้างล่างตรงพื้นเลยลูกเขาเข้าไปนะข้างในเดี๋ยวดีมาอะไรกลางบ้านเลยนู่นไปใกล้ๆขาโต๊ะลูก เออไว้ตรงนั้นก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเผื่อคือกลางคืนแม่เข้ามารับ ไม่ต้องทำแล้ว เผื่อตอนกลางคืนแม่เขาจะมารับเนาะไปโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูอีกทีนึงว่า เขายังอยู่หรือว่าพ่อแม่เขามารับไปแล้วเนาะโอเคไป
แล้วถ้ายังอยู่อ่ะ
ก็เลี้ยงไงถ้าเขายังอยู่เราก็เลี้ยงจนกว่าเขาจะแข็งแรงแล้วก็บินไปเองได้ เป็นยังไงคะดีไซน์นกยังอยู่ไหม นกหายไปแล้วนะคะทุกคนนี่ เมื่อคืนนะ เราไว้ตรงนี้นะเช้านี้ออกมาเหลือแต่ร่องรอยเนี่ยนะคะอุจจาระ2 จุด แม่มันมารับไปแล้วมั้งเนาะ หรือว่าดีไซน์หนูลองหาแถวนี้ดูดีๆก่อนไหม มันอาจจะอยู่ตามใต้โต๊ะใต้อะไรอย่างงี้ป่ะ เพราะว่านี่นะ หมาก็ขึ้นมาไม่ได้นะคะ ทุกคนเรามีประตูกั้นแบบนี้นะ ก็คือมีสองอย่าง แม่เขาอาจจะมารับไปแล้ว หรือว่าอาจจะอยู่แถวเนี้ย ต้องลองหาดูดีๆก่อนตามใต้โต๊ะใต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ไงดีไซน์แม่ว่าแล้วยังอยู่ นี่
เฮ้ย
อ้าว ก็คิดว่าแม่มารับไปแล้ว โอ้ยเนาะ ยังอยู่อยู่เลย
กลัว มันกลัวมันก็เลยมาหาที่
ใช่ มันกลัว มันก็เลยมาอยู่ที่ที่ปลอดภัยนี่ สงสัยจะได้เลี้ยงแล้วล่ะ เลี้ยงจนมันโตมันแข็งแรงแล้วค่อยปล่อยให้มันบินไปแล้วล่ะแม่ว่า หาอะไรมาเลี้ยง <laughs> ดีไซน์ได้เลี้ยงนกแล้วค่ะทุกคน ดีใจไหม <laughs> แต่สภาพตอนนี้ยุ่งเหยิงมากเลยไป เดี๋ยวดีไซน์จะไปโรงเรียนนะคะ ไปกินข้าว
นกเพิ่มใหม่ด้วย
เปียผมก่อนนะฮะ ได้เลี้ยงนกเพิ่มแล้วนี่ติดตามกันนะคะ ทุกคนดีไซน์
ตรงนู้นก็มี
ได้เลี้ยงนกน้อยแล้ว
นี่ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี
ไหน ใช่ตรงนี้ไงเนี่ย
เลี้ยงอยู่เนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่ลูกของตัวนี้ลูกเนี่ย
เลี้ยงอยู่
นี่นะ
อะไรก็เลี้ยงอะไรก็เลี้ยง
มีอยู่ตรงนี้คอกหนึ่งนะ รังหนึ่งแม่เขากกอยู่นะไม่รู้ว่าคลอดหรือยังลูก ไม่รู้ว่าเป็นตัวหรือยัง แล้วก็มีอยู่มุมนู้นอีกที่หนึ่งนะลูกเนาะนู่นน่ะนู่นน่ะ
มันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอคะ
มันไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ เหลือแต่รังเหรอคะ อ๋อ ไป ดีไซน์ได้เลี้ยงนกแล้ว ติดตามดูกันนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวดีไซน์รีบไปโรงเรียนก่อน